สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมา <coughs> ปรับสปริงของคันใน คันชัก ของตัวเกียร์นะครับ เกียร์คันชักนะครับเกียร์ชัก ตัวนี้จะชักเป็นเดินหน้าสามถอยหลังหนึ่งนะครับ ไอตัวนี้เข้าไปสุด เกียร์สองชักออกมานิดหนึ่งเกียร์ว่างแล้วก็เกียร์สามถอยออกมาเกียร์ถอยหลังแล้วก็เกียร์หนึ่งหนึ่งกับถอยหลังเนี่ยก็คือเดินหน้ากับถอยหลัง slow นะครับ หนึ่งกับถอยหลังแต่ตอนนี้มันแข็งมากเลยนะครับหลายคนเอาไปใช้นะครับแล้ว มีปัญหานะครับไม่ได้แก้ไม่ได้ปรับนะครับมันก็มีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาถอดดูนะครับว่า สาเหตุเพราะอะไรมันมันดันไม่ไปนะครับ นี่นะครับ ตัวเกียร์นะครับตัวนี้ฝามันจะมีสปริง ครับมีสปริงอยู่นะครับ สปริงตัวนี้นะครับเป็นสปริงที่กดลูกปืนไว้อันนี้คือของใหม่ เวลาที่ท่านซื้อไปหรือสั่งไปนะครับท่านจะเติมน้ำมันนะครับแนะนำให้เอาสปริงตัวนี้ออกไปเลยนะครับวิธี นะครับขั้นแรกที่เขาใส่มาให้ไว้คือใส่มาครบนะครับแล้วมันแข็งนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราถอดอันนี้ให้ดูว่าสปริงมันเด้งยังไงนะครับ ตัวนี้ก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีชุดหนึ่งเอามือรองไว้แล้วก็ตะแคงนะครับนี่ มี สปริงหนึ่งตัวเม็ดลูกปืนสามเม็ดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีสปริงหนึ่งตัวนะครับ ดูเม็ดลูกปืนมีกี่เม็ดนะครับ อันนี้เราทำช่วงครั้งแรกได้เท่านั้นนะครับ ครั้งต่อไปทำไม่ได้นะครับเพราะว่า น้ำมันเกียร์เต็มนะครับหรือถ้าท่านจะทำก็คือเอาอันนี้ใส่ไว้เฉยๆแล้วก็ตัวนี้ถอดตัวนี้ออกเฉยๆนะครับถ้าท่าน ถ้าท่านปิดฝาอยู่แล้วมีสปริงตัวนี้ออกให้ให้เอาสปริงตัวนี้ออกไปเลยนะครับแต่นี่เราใส่ให้ดูนะครับเวลาเราเลื่อนเกียร์เปลี่ยนเกียร์นะครับเนี่ย นะครับเปลี่ยนเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย เวลาเราเปลี่ยนเนี่ยตัวนี้มันจะเด้ง เด้งไปตามร่องนะครับ เนี่ย คือเนี่ยเกียร์ ดูตามตามนี้เลยนะครับก็คือเข้าไปเกียร์ดึงออกมาให้สุดนะครับสุดคือเกียร์เดินหน้าเกียร์หนึ่งนะครับ เดินหน้าเกียร์หนึ่งตัวนี้เดินหน้าเกียร์หนึ่ง แล้วก็ผลักเข้าไปจะเป็น เกียร์ถอยหลังนะครับถอยหลังเกียร์หนึ่งเกียร์ถอยหลัง เนี่ยไอตัวนี้ตกนะครับนี่ เกียร์หนึ่ง แล้วก็ตกอีกที เอาเกียร์ถอยหลังแล้วก็เลื่อนเข้าไปอีก นะครับก็จะไปเป็นเกียร์สาม แล้วก็เกียร์ว่าง แล้วก็เกียร์สองนะครับ เห็นว่าเราเลือกเข้าลากออกเนี่ยมันดึงดึงดึงเนี่ย ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ทำให้แข็งเกียร์แข็งมาก นะครับเราเอาออกไปเลยนะครับเอาออกไปเลยนะครับ เอาออกระวังเม็ดลูกปืนกระเด้งถ้าเราถอดมาเล่นอย่างนี้ระวังเม็ดลูกปืนนี่หล่นเข้าไปในนี้นะครับเพราะในนี้มีน้ำมันเกียร์แล้วเนี่ย ถ้าหล่นเราก็ต้องถ่ายน้ำมันเกียร์ออกเอาเม็ดลูกปืนออกมา ก่อนนะครับตรงนี้เราทำ บางทีเราก็ทำไปให้บางทีก็ไม่ได้ทำไปให้นะครับอันนี้ เราใส่ไปให้กับสมาชิกนะครับ บางทีเราใส่ถอดออกไปให้เลยก็ก็ทำไว้แล้วนะครับแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละท่านจะใช้เกียร์ใช้คันโยก น้ำหนักคันโยกเท่าไหร่นะครับ เนี่ย อันนี้เอาออกสองด้านแล้วมันก็จะดีจะจะนิ่งเงียบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง ใส่ไปเม็ดหนึ่งด้านนี้นะครับ หนึ่งเม็ด แล้วก็สปริงหนึ่งตัว ลองสปริงสองตัวนะครับสองตัวก็แข็ง ระดับนี้ <coughs> นี่นะครับ อันนี้เอามือดึงได้เลยนะครับ เราเอาสปริง เอาสปริงเนี่ยใส่เม็ดเดียวเอาสปริงสองตัว นะครับใส่เพื่อให้เกิดความเขาเรียกอะไร เอาเอาออกมาก่อน ให้ให้เห็นตรงนี้ คือมีเม็ดลูกปืนเม็ดลูกปืนเนี่ยจะเข้าไปเกาะไอ้ตัวนี้อยู่เนี่ย จะไปขวาง ขวางตัวเนี้ยเด้งดึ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 งตัวนี้ นี่นะครับถ้าท่านไม่เดวออกนะครับใส่ปิดไปเนี่ยเม็ดลูกปืนมันจะกัดอย่างนี้ นะครับ <coughs> วิธีแก้ให้มันนิ่มนะครับเราก็จะทำตัวนี้ไปเลยนะครับ ถ้าใส่ตัวเดียวเนี่ยแข็งแข็งมาก ถ้าเป็นสองตัวก็เหมือนกับเพิ่มสปริงมันจะนิ่มขึ้นนิ่มขึ้นนะครับ เดิมเขาใส่มาสามเม็ด <coughs> บางทีก็ใส่สี่เม็ด นะครับแข็ง ไม่รู้ใส่มาทำไมนะครับเยอะเกิน เราใส่ เม็ดเดียว เราแก้ตรงนี้ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวต่อไป รุ่นราคาสูงเราก็จะแก้ตรงนี้ไปเลยใส่เม็ดเดียวนะครับสปริงสองตัวแบบนี้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะนิ่ม นิ่ม แล้วเราก็ใส่ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ ใส่เข้าไปแค่ สองเกลียวสามเกลียวพอนะครับหนึ่งสองสาม สามเกลียว แล้วก็ขันให้มันแน่น ตัวนี้จะเป็นน็อตแล้วก็มีโอลิง กันน้ำมันไหลนะครับ เอาใส่ไปสามเกลียว เกลียวแล้วก็ขันตรงนี้ให้แน่น ตัวนี้เป็นตัวปรับสปริงนะครับถ้าต้องการให้แข็งก็ขันเข้าไปจนสุด นะครับ ทีนี้ก็จะนิ่มขึ้นแล้วนะครับ ใช้มือดึงได้ ถ้าบอกใช้มือดึงได้แต่ก็ยังแข็งอยู่ดีนะครับ นี่นะครับ มือกดเข้าไปเนี่ย โอเคนิ่มขึ้นนะครับตัวนี้แปลงแล้วนะครับ เราก็เก็บเม็ดลูกปืนไว้นะครับไม่ได้ให้ไป เพราะว่าถ้า มันมากเกินไปเนี่ย มันก็จะทำให้มันแข็งมากนะครับ มันก็จะ เลื่อนลำบากพอเลื่อนลำบาก ไอ้คันตัวนี้ก็จะทนไม่ทนแรงไม่ไหวนะครับ นี่นะครับ โอเคเนาะสำหรับตัวนี้ แล้วก็เกียร์ว่างนะครับ ว่างโอเค ได้ตามนี้แล้วเราก็ปิดฝานี้ไปเลย นะครับเติมน้ำมันเกียร์เข้าไปให้ได้ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งประมาณหนึ่ง คอนลิตรแปดร้อยซีซีครึ่งลิตรก็ใช้ได้นะครับแค่ท่วมเกียร์เฟืองล่างนะครับ ท่วมเฟืองล่างก็ใช้ได้แล้วนะครับตรงนี้เรายังไม่ได้เติมน้ำมันเกียร์ไปให้นะครับเพราะว่าขั้นตอนการขนส่งเดี๋ยวมันรั่วเดี๋ยวมีปัญหากลางทางนะครับ ตรงนี้เราก็ แกะมาทำให้ดูนะครับแล้วก็ต่อไปเราทำเป็นแบบนี้ไปหมดเลย สมาชิกจะได้ไม่ต้อง แก้ นะครับสำหรับท่านที่ เอาไปแล้วก็ทำแบบเดียวกันแบบนี้นะครับ มันก็จะแข็งแรงขึ้นเนี่ยเวลา เราก็ใช้มือดึงนี้ได้เลยเนี่ย โอเค คือถ้าใช้มือดึงไม่ได้เนี่ย มันแข็งมากเนี่ยมันไม่มัน มันไม่ทนแน่ๆนะครับ ฉะนั้นเรา ทำไปเลย นะครับสำหรับเกียร์แบบนี้นะครับ ตัวอืดอีกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรา ลองทำลองดูสักสองตัวนะครับตัวนี้ก็ดึงแข็งมากเหมือนกันนะครับ ดึงไม่ออก ลองแกะดูนะครับ เนี่ยมีสปริงอยู่นะครับ วิธี คือถ้าใครมีอยู่นะครับเอาออกไปเลยนะครับ ตรงนี้ระวัง นี่นะครับ ออกไปเลย ใช้เอาสปริงเก็บไว้ แล้วเราเอามาใช้กับตัวนี้ ตอนนี้ยังแข็งดึงไม่ออกดึงเข้าดึงออกไม่รอดนะครับแข็งมาก แล้วก็ตัวนี้อ๋อตัวนี้คลายมาเฉยๆและไม่รู้ตัวนี้มีกี่เม็ดนะครับลองดู มี มีนะครับแต่เอาไม่ออก อืม สามเม็ดเหมือนกัน ครับสามเม็ด สามเม็ดแบบนี้นะครับ ลูกปืน กับสปริง เราก็จะใส่แค่เม็ดเดียว นะครับใส่ไปแค่เม็ดเดียว หนึ่งเม็ดนะครับ ใส่ไปหนึ่งเม็ดสปริงสองตัว ทำให้ให้มันนิ่มขึ้นนะครับสปริงสองตัวแล้วก็ขันเกลียวเข้าไป สามสี่ เกลียว นะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราทำไปให้เลยแล้วกันเพราะว่า หลายคนเอาไปใช้แล้วทำไม่ ทำไม่เป็น นะครับ จริงจริงจริงไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นสูตรของช่างเลยช่างช่างทุกคนต้องมีความรู้ นะครับตรงนี้เราก็เอามาให้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ซื้อไปแล้วสั่งไปแล้วเอาไปใช้แล้วนะครับ แล้วมัน มัน มันแข็งอะเรียกว่ามันแข็งไปเนี่ยให้ทำแบบนี้นะครับ สับเกลียว แล้วก็ล็อก ล็อกตรงนี้ให้แน่น อืม นะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็จะ เลื่อนได้และนิ่มขึ้นแล้วนะครับ ลอง ไม่มาเพราะมันติดไอ้นี่ นี่ครับ ไม่แข็งแล้ว ใช้มือตบได้ก็ใช้ได้นะครับ เกียร์ว่าง นะครับ โอเค เกียร์ท้าย ตามนี้นะครับท่านก็เอาไปทำตามอย่างได้เลยแล้วก็ปิดฝาเติมน้ำมันเกียร์นะครับสำหรับที่มีน้ำมันเกียร์แล้วระวังเม็ดลูกปืนตกเข้าไปข้างในนะครับ ถ้าเม็ดลูกปืนตกข้างในก็ ท่านก็ต้องเทน้ำมันเกียร์เพื่อให้เม็ดลูกปืนไหลออกมานะครับอย่าให้มีผงมีเหล็กมีอะไรอยู่ใน ห้องเกียร์เด็ดขาดนะครับเพราะมันจะเข้าไปขบทำให้ฟันเกียร์แตกได้นะครับ ถ้าเกียร์แข็งก็ไม่ติด โอเค นะครับ สำหรับเกียร์ตรงนี้เราก็เอามาให้ดูตามนี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆที่มีเกียร์แบบนี้อยู่นะครับหรือท่านต้องการเกียร์แบบนี้ก็เข้าไปสั่งได้ใน เอ็น พี ที Shop นะครับตอนนี้ราคาพิเศษนะครับถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะครับก็จะปรับราคาใหม่อีก นะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับการทำงานนะครับสู้ๆนะครับสวัสดีครับ